แผนการในเมืองไต้เฮาแผนการเปินอันเปินดำบางไว้เน่ยอ,อย่างซึก WSA เขาก็มียังอันตาเตยเพียวแปดอาเซียก็ภาว่าในจุมลุกขึ้นเน่ อา่ีิ่นี้เขาว่ามีแห้งเยอะไวปม,มีแห้งเยอะไว้ก็ไม่ซ้ำพวกเขาเดี๋ยวอยู่ๆอะไรต่างๆๆๆ,ๆก็ไม่แล้วจุ่มเขาละลายก็ได้เขาเดี๋ยวมาเฮ็ดนี่กบูบาเขาก็ยำแย่ก,กิจปอกเขาดีมือเขาคมมันตั้งมาเนี่ยมาดีหลายเตี่ยเลี้ยงนะ ม่ตะปากชี้มาดีาตื่นกันเมื่อน,นั้นก็ไหวเมื่อสองสามปากนั่นแต่อ่าเหมือนอะไรเมื่อนไหนกุ้ยกับเหมือนกันกุ้ยกับเหมือนไหนเฮ็ดช่างล้านี่เมื่อนไหนปืนกับเป้า,เาซึกเข้ากับเจ้าเาเป็นตะปีเกี่ยวเขานัน่นเป็นจุม่มขี้เสือแทนปอบๆสดๆกิ้งป่างผ้าอ่ากิงสู้ ก็หันใต้สูอะบอเนหันหาแดมฮู้เมื่อต่อประมาณประมาณตกซุมก็แล้วก็ต่อก็สูประมาณขึ้นนั่นอืมป่กับมันหานิสอันเปนมันมันมักมาป่วยป่ยตกวนกําเบียงกําสีปอกําลาเซวนี่กวนใต้ตายในหูปากหูอ่หูหูปากหูชิบมันกอันดอมเพิ่วยหันวยถึงปอเก่าาว่าก่อําว่าเก่าซี่เก่านี้เอ่อว่าหางโคเขียวเกงายเซาย วันเมื่อไหร่เปลื่นยืงอันแต่ในเพียวเปลื่นผพีวอันอันเพียวแปดอาชีเแ็ดในกองบอลเปลื่อป่าว่าอ่าอันผิวเป็ดไตอืมอันผิวเป็ดเจือเขืไตกองเบื่ออาชีเแ็ดมีผลาเนี่ยมันมีกวนเมืองปั่นแหงอ่ากวนเมืองกวนฮักคือเขาปั่นแหงมันเป็นเอากลางใจกวนเมืองว่ากวนเมืองย้อนกัแล้วก็เฮ็ดปั่นนะอาชีเแ็ดเนี่ย คำเอาเปินวาเหมือนโคเขียวอ่ำใจว่าก็มาซี้โคเขียวอันนี้เป็นลองเต้มันชุ่มทัดสังได้หราวนมันไหนพวกกว่าก็สซัวกวากาจังโคเขียวก็ะเมยจังโคเขียวโคเขียวมันฮักเจ่อฮักคืออันเป็นชื่อหาหานอันอันเหลืออะไรความสั่งอะไรกว่าเฮ็ดอ่าเกาข้าก็ป่องใสอยู่อันนั้นอันเกาขาว่าด้วยกับขาวก้นอ่อนหูมันอืมกาก้นอ่อนหูมันนียมันมันว้วนตัดตมันไงมันว้วนตัดเจือคือไตอ่ามันยอบเอาพุกตะโกไตเขาในกายอยู่เติมือบันอืม ตั้งดีว่าเขาในเฮ็ดบ้านต่างวันตับซึกเนี่ยเออเขาไม่มเขาหากันในพวกเขาหากันในยกุกหูก,กำเหวีย้เขาหากันแน่วออเจาะชื่อดื้อนผ่อมแต่เสีเขาตึ้นหลัดอด้วยเหมือนอันเพียวเป็ดอาดเอียคือไตก็เหมือนดาอามกับเพียวเป็ดไตก็เคยบอกถึงอาเซีดว่าอย่าไปอย่าปิดทวยเลยหับมือดิก๊กสูตัวหาไรให้เป็นพ้องกันเป็นมากดิก๊กชูดีหับมือดิ๊กก็กุ้นปิดชื่อขานหัดหานว่านั้น มันเดียวอิ่มจานแบบก็กุ้นลงสั่งสั่งถอยดิดิสูถอยถอยบ่าถกว่าในก็ตึกกรณ์ก็ไปบ่แต่นั้นก็ไปว่ากวนเอกปล่อยไว้กวนเอกน่ะกูดีๆกูดับๆเขาก็คู่นแต่ว่าเํากอต้องปล่อยกวน้ํำอีนึงให้มันอยู่จำๆกันนีให้มันอยู่จำให้มันกล้วยหันกันพวกมาอะไรอะไรก่อจอยให้หนยให้มันกว่าหากันเลยเอาหอะไอการซึกงใจในเขาก็มมาจีนในเซ้นต้ามันก่อนไกวเขาก็เคยบอกว่าไว้กวน้ํำอีนึง อไว้ก้น,นหนาอีนึงก็หูหรู้กวเดีดว,วัดตึกเขเนี่ไมันมันมามันมาให่สา่ระมันมาในขับไตรู้อืมมันมาในขับไตมันเอาไตเป็นเครื่องมือเปิดก้นใจนำนาอา่าเปิดก้นใจเปิดไหนน,นำนามาเมาย้ยอนกินเข่าก้นไตเก็บขอนไตเนี่ยให้รัดกล้อไตเี่ยเออพ็อยู่ต่างๆขอนเน้อว,าน,วยอยา,านอะไรก็ใส่วคุยยอะไรกัดเทคคานัมันมันรัดก่อนใครปองรู้ออกบุญเ้าไหนาเขาเดียเจ้าไตแหละ ในจุมปมาติโมงสูงจึงไต่เนี่ยอ่อนโหโทนะ่ะกวอยกาอันอยู่ด้านหลังไอ้กุ้มหูกุ้ม,มจึกไว้นั่นแหละก็เปลี่ยน W S E นั่นแหละเป็นว่ยนวะ่ามาเมืองเต๋อเปิ้ลโทรมาเปิ้ลมีพม่าก,กูตากูตางในวันเมื่อไหร่นะ,อะ,ะเออพวกเขาเสี่ยสู่เจาก็ว่าเออพวกเขาบอกว่าเออดีโฮมกันยาวสู่ซัมบาก็เครื่องไผ่เดียวเออซัมบาตามเสี่ยตามนี้เฮ็ดสังอันนั้น เฮาเฮ็ดก็บพว่าเฮ็ดแล้มันปั่นพอนดีบุตดเจือคือใ้ก็หนึ่งเฮ็ดหนึ่งแค่นหนึ่งเฮ็ดหนึ่งปั่นกวนวันกวนเมืออเฮาุกข้าขันใจกยซุ่มขาวยมกว่าซุ่มประจัดปั่นกวนอันเอาอันเอาลูกเอาหลานใ้กันนั้นซุ่มบาซุ่มชุ่มยาลาชุ่มบาขายามอะไรสั่งมาลอันเขาเฮ็ว่าเหมือนไ้นอันเขาก่า่มเบอ่ดไะไรมาเปีกกวนคือใจหอยมาลํำตึกอยาใตหเฮในห้องจะอะไรอย่างมันไหมเฮาอะไรสัางมาละครดีมันถุมทัดสา่ด้วยอะไรอย่างก็ป้อนห่อโหโกโก้หันหมือโน่นเนาะ เออพวกมีอาเชติอะไรเป็นที่เวลาพวกห่องวันเมื่อไหร่เออเขาอู่ด้วยกันเลยเขาอู่ไปอะไรกันเลยเขาเก็บขวัญกันเลยเขากเก็บกันเลยเพราะตั้มหรือเพราะดิ่งเหรก็บอกว่าแห้งเขาเอเฮียงเขาเออแล้วเนาะเออซึ่งปฏิมาชุมชื่นใต้แห้งเอเฮียงเออแห้งน้ำก็บรเฮียงน้ำแต่ตึกคนเตะโปบบ้าโปบบ้าความเปิดใจด้านหลังก่อนมันก่อมขวางหลายอะไรเออตึกอะไรก่อมไรตึกชุ่มหลายก่อมฮัดตึกเตะเออตึกโปบนไห้ปุตตังพวกห่องเอากระหันล้ววันเมื่อไหร่ก็บริชิมเอาชิมมากกว่าก็มีก็มีพืชใส่พืชใส่ เออเพราะผมขมิมีดีย kind of ื hm so ่นด so ีด so so ีอยู่ที่จุกก็กรแล้วน่ะจังเจอขนาดวันเหมื่อไงอันนี้เปลองตีมันสูงกว่าทัศน์สาวพวกกวางพวกกว่าก็เขาเชี่ยเขาเขียวเมื่อหมีศัลย์เมื่อกลุ่มเชีเมื่อกลุ่มยองอ้ำเมื่อกลุ่มอย่าโคไลดีดีเนี่ยคไลของเขาเขาคาเซ่พอเฮ็ดมันหนูไม่นองตายมันคาเซ่เมื่อ่ะกวนเป็นสูเป็นจับซึกใต้สูบเก็บปิดขวัญกวนเมืองใต้สูบเอาลูกเอาหลานใต้ก่อกวนเมืองใต้ก็ต้องเอ่อต้องวาอะไร เออตรงบอกสุไลตรงจี้ในเส้นตางสุไลเฮ็ดสังเลมจี่ในเส้นตัางสุไลมีเาวาสังไล่ฮะเออคนศึกใจตับศึกใจมันก็ตองวาอะไรค่ะคนเมืองก็ตองหลาดหนีอะไรอ่ะอืมพเฮ็ดเจอเจอมาไงเฮ็ดจึมเจอเขาตองหลาดหนีเออลายนี่มันเจอเขาหลุดเปลี่ยนลายมันเขาโดเรียกลายลายมันออนั้นมันก็ตองหลาดอะไรค่ะคนศึกใจตองคนใจคือใจมันก็ตองหลุดหลาดอะไรตรงบอกในกันอะไรครับเจ้าบายเขาบินเยอะเพร่อนมาบอกก็ไม่ได้เนี่ยพวเ็นั่นหน้่มือสามกุกสูมาอี้ไอ้สูมาอี้เขาจะในโจโฉอ่ะ อ่าอ้วนเสี้ยวอ้วนสุดเขาได้เขายังมีเขายังมีกุนเขาเพาะากุนซื้ออันว่ากุนซื้อก็เหมืงเขาห้องเจเลอ่ะตีเขาห้ออย่างป่อยบ้านเปิ้นนี่ห้องว่าที่ปรึกษาอันว่าบ่ต้องไทยได้ครับ้งไเฮาก็เนห้องอย่างว่าตีปันป่นไปวุ่นอันเป็นอันเป็นูอนนมอองแ่นก้อยกป่อยว่าไผาตึกแต่ เขาก็เต็มแจ้งก่อนก็ก็ภายอันเขายําเพียนยําสอนมาลอกลายวางแผนโยงโยนี่เพิ่นสิได้มีค่ะกดจากกุกุจากกนงกนจาแคกับปว่นอ่ําตันเินก็มีบจนันแหละกนอันอันเปิ้นเกียกเปิ้นสงซ้ําบ่มีปว่นกําในเินิเฮาล่ะ่นําเอากนอันมีออกออกวนมาเป็นกุกนแกมแกมแกมเฮาอ่ะเออแกมแเปอ เป็ดเพิงปังลองยอมๆลองอันตะเดลอกลายเฮ็ดยวงโยนั่นน่ะเออเพิ่นก็ได้มีค่ะอือก็บ่เรืองอะไรขาคัก็ได้หู้กวนกวนอันเป็นกวนอันโหใต้ก็เขาก็ได้มีก็บ่เอนั่นแหละบ่ว่าเฮากเอากวนอันมีจหมานแม่นฮักชื่อคือใต้ตนี่มาเป็นกวนอันปั่นเฮาตเฮาเตอปนั่นเออเปิ้นยงอจเฮาก็กัดถอมมันดได้ก็ฮู้ว่าเปิ้นเหมือนตเปิ้นวันเหมือนในเฮา เฮาเปิดน <hel> <to> <ajuda> uh, ้ำใจเฮาไตอย่างกัน <Becca>. ตึกกันขึ้นในมันเฮาเฮาาดีอะไรสั Les ่งมาอ่ำทั่วอทัดสั่งเด้หล่ะลองในไงไงอืมเฮาาดีพวกเขาคาบาเอิญพวกคาบาพวกเขาพวกเขาลัดคาลาดังกว่าเขาสมัติใช่ไหมอ่าม่ผู้สั่งไม่อยู่ดังเปิดในตัดแต่เอาไปม่ำเฮ็ดม่ำลงมือม่ำมาเฮ็ดได้หรืไม่ยึดกองได้ล่ะพวกให้อันวันนั้นอืมลองอะไรอ่ำเจอพวกไฮสูไฮสูไฮแน่สั่งว่าเขาให้ต่อเปือนให้ต่อเข็นเนได้เป็นเป็นพ่อทดีค่ะเออ เขาใหดอกกันในให้หไมหนึ่งเขาให้หนึ่งแค้นหนึ่งแค้นซุ้มค่ะหนึ่งชูให้หนึ่งชูเจ้าหนึ่งชูแข่งพวกมาแข่งดอกกันเขามาไหดอกกันในหนึ่งแค้นซุ้มอันนี้เขาปั้นตั้งหันถึงลอกลายเขาตัดดีเอ่อหลอดหลอดตัดดีเขาถีงเฮ็ดจกเตีมบ้านเหมือนในตับซิกเขากูจุ่มอ่ะมาจุ่มโคเขียวโคลายบ้านเหมือนในในพุงตะกูเขาเนี่ยนะปืนถังเล็กไตเขาในย้อนเบอร์ว่าย้อนเบอร์ห่อมคมกันไรย้อนเบอร์เ่า กลุ people people então, it, ่มซีมื่อก่านซีมือมื่อนี้ยเขากลุ่มเฮ็ดดังกันกลุ่มตึกกันไงกลุ่มกัดคอมความเบิร์อันอยู่ภายหลังห้อยอ่ะเบิร์อันอบอยู่นตรงไตห้อยนั่นเนี่เด้เฮ็ดเฮ็ดกัดดังนะดิ๊กอ่ำทอมซิงกุนเมืองอ่ำทอมสังขยาฮันเขาตุกย้อนอ่ำบ้วนสักอ้วยกับเพราเขาลัดออกเข่าออกอย่างนี้เขาเรีว่าเออเอากวามใจกุนเมืองวันนี้อ้วยกัวเฮ็ดเด้อ่ำทอมอ่ำบ้วนสังอ้วยดิ๊กเด้กุลเมืองตุกย้อนนี่ก็เฮ็ดดิ๊กดิ๊กเออป้อมป้อมดีมากก็เอ้้เขาาาม่าเขาตบ เขามาเฮียนหมักเขาเออเขามาล้มยื่อเออมาเฮี้ยน้เขาดี่ดดอนนี่อันเนี่เนี่ยอันเนี่ยเป็นความตึกเขาเออเป็นความปลายวนเก็บกรอบเก็บเก็บวนตาอ่ำวุ่นยาวๆวุ่นตาเจือคือกับวันหรับมือน่ะอืมก็เพราอนั้นแหละหลีม้วนมีอันวันนั้นวันเหมือนในในพอเขาตึกสืบเพื่อนไอ้ดีๆสูงกระถางว่ามันดิเย้าเย้ากับในกันฮะมันดิเขาย้ำเมืองในปืนห้องว่าเมืองห้องในเป็นเขาย้ำเขาย้ำหลีเอา เดี๋ยวตื่นตางเขาย้บี่างเฮียนอก็เดี๋ยวนนเอ่เขาหลีหางเฮียนหางเฮียนสังงลาเนี่ยางเฮยนตอดีอยไดเอ่อเดีไดเกเคนาตีเอ้านหน้านาตีเมืองไต่เอากำดินมาบอกกลุ่มพิจกันมอกันทีนี่ก็เอออันเขายิบอยู่หยิบชาบ้านชุมตัวหลับปอดห้อเพราะพิจกันมาเขาตื่นกันมาติเตียววามาถึงปีนึงเวลาเปิ่นเอากับมวเาเเขามจะอะไรอย่างนู้นปอหเขียวแกนเราก็เปนเอานะวันมาเนี่ยตืตางเขาหลีโฮมกันเขหลีมาถึงเย้าหลี่ อ่สูเให้เหนีย่ยวปนเฮ็ดห้าเขาเปืนมาฮวมเฮาในปืนหวังสังเปิน้นปุนขาลาลสังใน,นเฮาเปิ้นยังอาจถึงหลวนอันสีหขบปืนบ่ฮู้วัวรู้อ่เฮาคนดีวันเลยฮะลอกได้ไหนเพวกะเขาคาวาสูบ้านนี้ก็ว่าปิดใจโค้ดไลเออโค้ดไลก็เป็นใต้โค้ดเขียวเป็นใต้ก็คักก็เฮียงก็อันเก็อันก็มาลาดหรือว่าในก็หำเคยใต้เฮางในตึกกันแค่ใต้เฮาเป็ี่ยนเพศอะไรขึ้นไห่กันขึ้นในล,ลูกหลานใต้เฮาก็ยอมน้องสองผายเฮาชุ่มน้องสองผายมีเพลไรมีเพลไรครับเพลย์ไตก็เป็นใต้ เออกล้วยกันท <m í rus> ี่ยอมยอมโน้นดิยอมสองอันชุกตึกอันก็ไปยอมอันอันกวนอันเบื่อดีจานในปลายก็มีทั้งน้ำเออปลายย้อนย้อนย้อนหันหันหันมันขึ้นเยอะเลยย้อนกลุ่มตึกกันกลุ่มพิษกลุ่มหม้อกันนั่นอ่ะเออมันวุ่นตัดเดียวคมกันได้ละละเออกล้วยกันนั้นผะจุงเฮ่ผะอยู่ไผลังนั่นได้อันนั้นได้กวนเมืองกับตุ้ยตุ้ยหันเออกล้วยกับเออพอชูทุ่มหูตัวก็จาว่าสุยอดก็ไ่เจอนั่นแหละหลัดน้ำก็คำใจเหมือนสุขเหมือีัน